ตำเส้นเล็กใส่หอยเชอรี่ กินผักหอมเปรย์ผักหอมเปรย์ปลูกหน้าบ้านทุกคนค่ะ ปลูกเองอยู่หน้าบ้านเป็นดอกแล้ว ดอกคมคมมากินนำกันปะนี้บ่เว้าหลายโซย อือหือ อืมผักเกษตรเก็บมาข้างโรงงาน อืมหอยเชอรี่ โอเคอืมอืมทุกคนค่ะแซ่บคักแซ่บแน่คำใหญ่ๆอืมแซ่บอืมดอกก็หอมเปรย์น้ำคมคมปลูกหน้าบ้านจนเป็นดอก กินได้คือเก่าเออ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 อ่ะเออเออโอ้โหน้ำปัก อืมหอม อือหืออือหืออือหือหอย หอยเชอรี่ คำใหญ่ๆกรอบกรอบคั้นเองกับมือ สดสะอาดแน่นอน อือหือ อื้อหือ